สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ ladda จะเอาต้นและใบและหมากของดอกพวงไข่มุกมาให้เพื่อนๆชมนะคะ มีเพื่อนของพี่ ladda ถามมาว่า ถ่ายให้ดูชัดๆหน่อยสิคะว่าใบหรือดอกพวงไข่มุกมีลักษณะอย่างไร ต้นมีลักษณะอย่างไรนะคะ ตอนนี้ช่วงนี้นะคะ ดอกของเขาก็จะร่วงโรยไปแล้ว เหลือแต่หมากแบบนี้นะคะ ผลของเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะชมเห็นไหม ใบของเขาก็จะมีลักษณะนี่นะ คู่กันคู่กัน แล้วก็จะมีใบเดี่ยวอยู่ข้างบนนะคะ ลักษณะก้านของเขาก็จะมีห้าใบนะคะ แล้วผลของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ในตอนนี้นะคะ ช่วงของเดือนกรกฎาคมตอนนี้เลยค่ะ จะออกผลแบบนี้นะคะ อันนี้อยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ เพราะว่าพี่ ladda ได้ทำคลิปเกี่ยวกับน้ำของดอกพวงไข่มุก หรือที่นี่เขาจะเรียกว่า elderflower ค่ะ ดอกสีขาวๆ เหมือนที่อยู่หน้าปกข้างหน้านะคะ นี่นะคะใบของเขา ดูให้ชัดเจนนะคะ คนที่ถามมาก็ไม่รู้จะเอ่ยชื่อได้ไหมนะคะ เป็นช่องของคุณน้องอัญญา 73 นะคะ หวังว่าน้องอัญญาคงจะเข้ามาดูนะคะ ลักษณะต้นของเขาก็จะมีขีดๆแบบนี้อะค่ะ แล้วก็กิ่งที่เขายังไม่แก่ มันจะไม่มีขีดนะคะ มันจะเป็นสีเขียวๆ แล้วก็จะมีนวลๆนะคะ เปลือกนวลๆอย่างนี้นะคะ อันนี้จะเป็นต้นเล็กของเขาเนาะ มันจะมีต้นขนาดสูงด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นต้นที่อายุยังไม่แก่ค่ะ นี่แหละค่ะ พี่ ladda เก็บจากต้นนี้แหละค่ะ ที่เอาไปต้มทำน้ำดื่มนะคะ กลิ่นเขาจะหอมมาก จะเป็นดอกสีขาวเล็กๆนะคะ ดูใบของเขานะคะ จะมีหยักเล็กๆอยู่ตรงขอบๆค่ะ ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นไหม อยู่ตรงขอบๆนี่นะคะ ใบหยักๆเล็กๆเลยค่ะนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่ ladda ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าสงสัยยังไงเสิร์ชดูจากคุณพี่กูนะคะ เขาก็จะมีทั้งดอกทั้งใบ แล้วก็มีวิธีทำน้ำดื่มด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ